เวลาเราพูดถึงคำว่ารวย คุณนึกถึงภาพอะไรเป็นอย่างแรกครับ หลายคนอาจนึกถึงบ้านหลังใหญ่ รถหรู หรือบัญชีธนาคารที่เต็มไปด้วยเงินสด แต่คำถามคือ จริงๆ แล้ว ความรวยมันหมายถึงแค่นั้นจริงหรือเปล่า ลองคิดอีกมุมหนึ่งสิครับ ถ้าเรามีเงินเยอะ แต่ใจเรายังเต็มไปด้วยความกลัว ความกังวล ความคิดว่าเรายังไม่พอ ยังต้องการอีก แบบนี้เรียกว่ารวยจริง ๆ หรือเปล่า หรือในทางกลับกัน คนที่อาจมีเงินไม่มาก แต่มีความคิดที่มั่นคง มองโลกในแง่โอกาส มองว่าตัวเองมีพลังจะสร้างสิ่งใหม่ นั่นอาจเป็นความรวยที่แท้จริงก็ได้ วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่าทำไมความรวยไม่ได้อยู่ที่เงิน แต่จริงๆ แล้วมันเริ่มจากความคิดในหัวของเรานี่แหละ ช่วงที่ 2 ความคิดคือรากฐานของพฤติกรรม คุณเคยสังเกตไหมครับว่า ความคิดของเรากำหนดการกระทำในทุกๆวัน สมมุติคุณคิดว่าทำไปก็ไม่สำเร็จหรอก แน่นอนว่าคุณจะไม่ลงมือทำตั้งแต่แรก แต่ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนความคิดเป็นลองดูก่อน อย่างน้อยก็ได้เรียนรู้ การตัดสินใจแบบนี้จะผลักคุณให้ก้าวออกไป และทุกก้าวเล็กๆ ที่คุณลองทำนั่นแหละ มันสะสมจนกลายเป็นเส้นทางใหม่ ที่คุณไม่เคยคิดว่าจะไปถึง คนรวยกับคนจนไม่ได้ต่างกันที่ต้นทุน แต่ต่างกันตรง ความคิดเริ่มต้นที่นำไปสู่การลงมือทำมากกว่า ช่วงที่ 3 ความคิดแบบขาดแคลน versus ความคิดแบบอุดมสมบูรณ์ นักจิตวิทยามักแบ่ง mindset ของคนออกเป็น 2 แบบใหญ่ ๆ คือความคิดแบบขาดแคลน scarcity mindset กับความคิดแบบอุดมสมบูรณ์ abundance mindset คนที่มีความคิดแบบขาดแคลน จะมองว่าทรัพยากรบนโลกนี้มีจำกัด ถ้าเขาได้ เราต้องเสีย ทุกอย่างคือการแข่งขันเอาแพ้เอาชนะ แต่คนที่มีความคิดแบบอุดมสมบูรณ์ จะมองว่าโลกนี้เต็มไปด้วยโอกาสที่สร้างใหม่ได้เสมอ ถ้าคุณล้มเหลวครั้งนี้ คุณก็ยังมีอีกพันวิธีที่จะลองใหม่ ความแตกต่างของความคิดสองแบบนี้ ส่งผลต่อการใช้ชีวิตมหาศาลครับ คนที่มีความคิดแบบอุดมสมบูรณ์มักไม่กลัวจะลอง เพราะเขาเชื่อว่าโอกาสไม่ได้มีแค่ครั้งเดียว ช่วงที่ 4 ความคิดกับความเสี่ยง อีกสิ่งที่แยกคนรวยกับคนจนออกจากกัน ก็คือวิธีคิดเกี่ยวกับความเสี่ยง คนจนมักมองว่าความเสี่ยงคือสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง เพราะมันอันตราย มันอาจทำให้เสียเงิน เสียเวลา หรือเสียหน้า แต่คนรวยมักมองว่าความเสี่ยงคือครูที่สอนบทเรียนใหม่ ทุกครั้งที่เขาล้ม เขาเรียนรู้บางอย่างเพิ่มขึ้น และการเรียนรู้นั่นแหละ ที่ทำให้เขาแข็งแกร่งกว่าเดิม ลองคิดสิครับ ถ้าเราใช้ความคิดแบบนี้ เวลาล้มเหลวมันจะไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นแค่ขั้นตอนของการเติบโต ช่วงที่ 5 ตัวอย่างจากนักธุรกิจระดับโลก ถ้าเรามองไปที่นักธุรกิจระดับโลกอย่างอีลอน มัสก์หรือแจ็ค หม่า เราจะเห็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเลย คือพวกเขาไม่ได้เริ่มต้นด้วยเงินมหาศาล แต่เริ่มจากความคิดที่ไม่ยอมแพ้ อีลอน มัสก์เคยเกือบล้มละลายจาก SpaceX แต่เขาก็คิดว่ายังมีวิธีไปต่อ แล้วเขาก็หามันจนเจอ ส่วนแจ็ค หม่าโดนปฏิเสธงานไม่รู้กี่ครั้ง แต่เขายังคิดว่าตัวเองต้องสร้างโอกาสขึ้นมาเอง จนกลายเป็นอาลีบาบาที่ทุกคนรู้จัก สิ่งที่พาพวกเขามาถึงวันนี้ ไม่ใช่เงินก้อนแรก แต่คือความคิดที่บอกตัวเองว่า ฉันยังไม่หยุด ช่วงที่ 6 ความคิดที่ทำให้เงินเติบโต เงินจะโตหรือไม่โตขึ้นอยู่กับความคิดของเจ้าของ สมมุติคุณได้เงินเดือนมา 20,000 บาท ถ้าคุณคิดว่าฉันก็ทำได้แค่นี้แหละ รอเงินเดือนสิ้นเดือน คุณก็จะใช้เงินจนหมด แล้วก็วนกลับไปเริ่มใหม่ทุกๆเดือน แต่ถ้าคุณคิดว่าเงินก้อนนี้คือทุนเริ่มต้น คุณจะหาวิธีใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด อาจเอาไปลงทุนเล็กๆ หาความรู้ ซื้อคอร์ส หรือสร้างธุรกิจเล็กๆ พอคุณคิดต่าง การใช้เงินของคุณก็เปลี่ยน และผลลัพธ์ในระยะยาวก็เปลี่ยนไปด้วย ช่วงที่ 7 ความคิดแบบเจ้าของ versus ความคิดแบบลูกจ้าง อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนรวยกับคนจนต่างกัน คือวิธีคิดเรื่องการทำงาน คนที่มีความคิดแบบลูกจ้างมักจะคิดว่า ฉันต้องทำงานแลกเงิน นั่นหมายถึงว่า เวลาเท่ากับเงิน ถ้าไม่ทำงาน ก็ไม่มีเงิน แต่คนที่มีความคิดแบบเจ้าของจะคิดว่า ฉันต้องสร้างระบบให้เงินทำงานแทนฉัน พวกเขาจะมองหาโอกาสสร้างสินทรัพย์ หรือธุรกิจที่ทำเงินแม้ตอนที่พวกเขานอนหลับ นี่คือเส้นแบ่งใหญ่ของความคิดที่เปลี่ยนผลลัพธ์ชีวิตโดยสิ้นเชิง ช่วงที่ 9 ความคิดกับมองปัญหา คุณเคยเห็นไหมครับว่า คนบางคนเจอปัญหานิดเดียวก็ตีโพยตีพาย รู้สึกว่าชีวิตมันจบแล้ว แต่ในขณะเดียวกัน บางคนเจอปัญหาใหญ่กว่า กลับมองว่านี่คือโอกาสที่จะแก้ไขและเติบโต ความแตกต่างไม่ใช่ที่ขนาดของปัญหา แต่อยู่ที่ความคิดต่อปัญหา คนที่คิดแบบเหยื่อ จะมองว่าโลกไม่ยุติธรรม แต่คนที่คิดแบบนักสร้าง จะถามว่า แล้วฉันจะทำอะไรกับมันได้บ้าง และคำถามนี้แหละครับ ที่ทำให้พวกเขาโตขึ้นเรื่อยๆ จนรวยจริง ทั้งเงินและใจ ช่วงที่ 10 ความคิดกับการเรียนรู้ คนรวยจริงๆ ไม่ใช่คนที่มีแต่เงิน แต่คือคนที่ไม่หยุดเรียนรู้ พวกเขามีความคิดแบบเติบโต มองว่าทักษะทุกอย่างฝึกได้ ความรู้ทุกอย่างเรียนได้ ไม่ได้เก่งเพราะพรสวรรค์ แต่เพราะฝึกฝนต่อเนื่อง ในขณะที่คนจำนวนมากยังติดอยู่กับ Fixed Mindset คิดว่าฉันทำไม่ได้ ฉันไม่เก่งด้านนี้ สุดท้ายก็หยุดอยู่กับที่ ความคิดนี่แหละครับ ที่เป็นเส้นแบ่งระหว่างความจนกับความมั่งคั่ง
ช่วงที่ 11 ความคิดเรื่องความล้มเหลว คุณรู้ไหมครับ คนที่รวยจริง ๆ มักจะล้มเหลวมากกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำ แต่พวกเขามีความคิดที่ต่างออกไป เวลาล้มเหลว พวกเขามองว่านี่คือค่าเทอม ค่าเรียนรู้บทเรียนที่ไม่มีในห้องเรียน แต่คนที่จน เวลาล้มเหลว จะมองว่านี่คือหลักฐานว่าฉันไม่เก่งพอ ในความเป็นจริง ความล้มเหลวไม่ได้ฆ่าใครหรอกครับ ความคิดที่เรามีต่อความล้มเหลวต่างหาก ที่กำหนดว่าเราจะจมอยู่ตรงนั้น หรือจะใช้มันเป็นเชื้อเพลิงก้าวต่อ ช่วงที่ 12 ความคิดเรื่องโอกาส คุณเคยเจอคนที่บอกว่า ไม่มีโอกาสเลยในชีวิตนี้ไหมครับ ทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว โอกาสมีเต็มไปหมดรอบตัว แต่เพราะเขามีความคิดแบบปิด เขาเลยมองไม่เห็น ในขณะที่บางคนที่มีความคิดแบบเปิด เขาเห็นโอกาสแม้ในสิ่งเล็กๆ เหมือนคนสองคนเดินผ่านขยะกองหนึ่ง คนแรกบอกว่า สกปรก น่ารังเกียจ แต่คนที่สองบอกว่า นี่คือวัตถุดิบสำหรับรีไซเคิลสร้างธุรกิจ ความต่างทั้งหมดอยู่ที่ความคิดนี่แหละครับ ช่วงที่ 13 ความคิดกับการจัดการเงิน ความคิดยังส่งผลโดยตรงกับการใช้เงิน คนที่จนมักจะคิดว่าได้เงินมาเพื่อใช้ แต่คนที่รวยจะคิดว่าได้เงินมาเพื่อให้มันทำงานต่อ สมมุติคุณได้เงินเดือนมา 20,000 บาท ถ้าคุณคิดว่าเอาไปซื้อของใหม่ กินหรู ดูหนังทุกสัปดาห์ คุณก็จะหมดเร็ว แต่ถ้าคุณคิดว่าต้องเก็บ 20%ไว้ลงทุนหรือสร้างทักษะใหม่ คุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ต่างออกไปชัดเจนใน 1-2 ปี ความต่างไม่ได้เริ่มที่เงิน แต่เริ่มที่วิธีคิดกับเงิน ช่วงที่ 14 ความคิดเรื่องการเปรียบเทียบ หลายคนจนเพราะชอบเปรียบเทียบครับ เห็นเพื่อนซื้อรถใหม่ก็รีบผ่อนตาม ทั้งๆที่ยังไม่พร้อม ความคิดแบบนี้คือความคิดที่มองว่า ฉันต้องไม่แพ้ใคร ผลลัพธ์คือจมอยู่กับหนี้สิน แต่คนรวยจริง ๆ มักจะไม่เปรียบเทียบกับใคร เขาเปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อวานมากกว่า ว่าฉันดีขึ้นแค่ไหนในปีนี้ ความคิดแบบนี้ทำให้เขาโฟกัสพลังไปที่การพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่การแข่งกับคนอื่น ช่วงที่ 15 ความคิด เรื่องความสุข หลายคนเชื่อว่าความสุขมาพร้อมกับเงินก้อนใหญ่ แต่คุณสังเกตไหมครับ ว่ามีคนมากมายที่มีเงินมหาศาล แต่ก็ยังไม่มีความสุข เพราะความคิดของเขาผูกความสุขไว้กับสิ่งที่ไม่มีวันพอ คนรวยที่แท้จริง มักจะคิดว่าความสุขอยู่ในทุกวันที่เราใช้เวลาอย่างมีค่า อยู่ในครอบครัวที่อบอุ่น อยู่ในการทำสิ่งที่เรารัก ความคิดที่ผูกความสุขกับคุณค่าที่แท้จริงแบบนี้ทำให้พวกเขารู้สึกรวย โดยไม่ต้องรอให้ตัวเลขในบัญชีเพิ่มขึ้น ช่วงที่ 16 ความคิดเรื่องการให้ อีกสิ่งที่ต่างคือ คนจนมักคิดว่า ฉันยังไม่มีพอจะให้ใครได้ยังไง แต่คนรวยกลับคิดว่า ฉันยิ่งให้ยิ่งได้รับกลับ การให้ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินเสมอไป มันอาจเป็นเวลา ความรู้ หรือแรงสนับสนุนเล็กๆ การคิดแบบนี้ทำให้เขาสร้างเครือข่าย มิตรภาพ และคุณค่าในสายตาคนอื่น และสิ่งเหล่านี้มักกลับมาหาเขาในรูปแบบที่ใหญ่กว่ามาก ความคิดที่อยากให้ก่อนนี่แหละครับ ที่ทำให้หลายคนรวยทั้งเงินและใจ ช่วงที่ 17 ความคิดเรื่องความฝัน คุณเคยสังเกตไหมครับ ว่าคนที่จนมักบอกตัวเองว่า ฝันไปก็เท่านั้นไม่มีวันทำได้หรอก แต่คนรวยจะคิดว่า ถ้าฝันได้ แปลว่ามันมีโอกาสทำได้ ความคิดแบบนี้เองที่ทำให้เขาไม่กลัวฝันใหญ่ และการฝันใหญ่นี่แหละ ที่ผลักดันให้เขาทำสิ่งเล็กๆ ทุกวัน เพื่อเข้าใกล้ความฝันนั้น เงินไม่ได้สร้างความฝัน แต่ความคิดที่ใหญ่พอจะสร้างทั้งฝันและเงิน ช่วงที่ 18 ความคิดเรื่องความพอเพียง อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือ คนจนมักจะคิดว่า ฉันต้องได้มากกว่านี้ถึงจะพอใจ แต่คนรวยจริงๆ มักจะคิดว่า ฉันมีมากพอแล้ว แต่ฉันอยากสร้างต่อ ความต่างคือ คนที่คิดว่าตัวเองไม่มีวันพอ จะไม่มีวันรู้สึกว่าตัวเองรวยจริง แต่คนที่คิดว่าตัวเองพอใจในสิ่งที่มี จะรู้สึกว่าตัวเองรวยแล้วตั้งแต่วันนี้ และพลังตรงนั้นทำให้เขาสร้างสิ่งใหม่โดยไม่ถูกความโลภครอบงำ ช่วงที่ 19 ความคิดกับการมองอนาคต คนจนมักใช้ความคิดแบบสั้น มองผลประโยชน์ตรงหน้า แต่คนรวยจะมองอนาคตไกล พวกเขาไม่กลัวที่จะรอ เพราะรู้ว่าผลลัพธ์ที่แท้จริงต้องใช้เวลา เหมือนนักลงทุนที่เลือก DCA ลงทุนทุกเดือน แม้ผลตอบแทนไม่เห็นในวันพรุ่งนี้ แต่ความคิดระยะยาวทำให้เขาเชื่อว่า อีก 10-20 ปี เขาจะมั่นคง นี่คือพลังการคิดแบบยาวไกล ที่เงินเพียงอย่างเดียวให้ไม่ได้ ช่วงที่ 20 สรุปครับ ความรวยไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในบัญชี แต่เริ่มจากความคิดที่คุณมี ความคิดที่เชื่อว่าโลกนี้เต็มไปด้วยโอกาส ความคิดที่เชื่อว่าคุณล้มได้แต่ลุกขึ้นได้ ความคิดที่เชื่อว่าความสุขอยู่ในสิ่งที่คุณทำทุกวัน ถ้าคุณเปลี่ยนความคิด ผลลัพธ์ของชีวิตคุณก็เปลี่ยน เพราะความรวยที่แท้จริง คือการใช้ความคิดสร้างชีวิตที่คุณภาคภูมิใจ ไม่ใช่แค่มีเงินกองใหญ่ แล้วใจยังว่างเปล่า รวยไม่ได้อยู่ที่เงิน แต่อยู่ที่ความคิดครับ